ค่ะวันนี้นะคะอยู่กับน้องอีฟ Channel นะคะ วันนี้เราจะมาสอน ทุกคนนะคะเล่นกดกดนะคะ ที่ฮิตมากนะคะ มันจะมีอันใหญ่แต่เราสั่งใน Shopee มันยังไม่มานะ วันนี้เราจะมาสาธิตให้ดูกันนะคะ คนที่แบบกดไม่ได้เราก็แช่นี้ไว้ก่อนนะคะ เป็นของเล่นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ผู้ใหญ่ชอบเล่นมาก แต่เด็กก็ชอบเล่นมากนะคะ แต่มันแพงนะคะ โอเคเรามาสอนวิธีเล่นนะคะเราจะเล่นกับใครดีแล้วก็มีกันนะโอเค วิธีการเล่นนะคะเจ้าลูกเต๋าใหญ่นะคะเราก็จะอย่างนี้นะ อันนี้มันเกินนะคะ อันนี้มัน38นะ โอเคมา5ก็2 3 4 5นะอ่ะแต่ก็เลยอ่ะ3นี่นะคะต่อไปตาอีนะคะ ถ้าใครชอบเล่นนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ3 4ได้5นะคะทุกคน5 5เหมือนกัน ต่อไป3พอดีลงตัว ถ้าใครคิดว่าพี่ชนะนะคะ กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่อีแบบ คนติดตามน้อยมากเลย แค่7 คนเองนะคะ ลิ้นต่อไป กระปาวิ่ง สี่ วู้6ทุกคน แม่เจ้า ชนะ3เองทุกคนอีกชนะแน่ทุกคน เอา6ชนะแล้วนะคะ ชนะตาก็แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าเดี๋ยวไปรษณีย์มาเดี๋ยวเราจะแกะกล่องให้ดูใหม่นะคะ วันนี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์แล้วก็กด ช่องอิชุ่มหัวอกพออีกด้วยนะคะ บ๊ายบาย